Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you
นะ มาอีกแล้ว ไอเกมที่มันไม่คือ <laughs> ที่มันไม่ค่อยมีชาวบ้านเขาเล่นเนี่ยมันไปสรรหามาอีกนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมที่สภาพที่ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพเกมเนี่ยค่อนข้างจะไม่เอาเหี้ยอะไรเลยนะครับนะหรือเป็นเกมแนวที่คุณผู้ชมเห็นนะครับแนวตั้งนะถ้าเป็นแนวตะแคงเนี่ยมันก็จะดูแบบเอียงคอนะหรือจะเป็นคอเอียงนะครับนะยังจะแถเป็นเรื่องอื่นนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับรายการ SkzTV นะครับนะที่อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะ Mr. Rescue นะครับก็เป็นเกมแนวภาพไม่เอาอะไรเลยนะครับภาพแนวเกมตลับนะใครอยู่ยุคเกมตลับเนี่ย ก็จะเคยเห็นเกมนี้ผ่านๆนะครับนี่มันจริงๆมันก็ไม่เคยเห็นหรอกนะเพราะมันเป็นเกมเพิ่งมาใหม่นะครับแต่ก็มีคนทำขึ้นมานะครับแม่ง สงสัยทีมทำเนี่ยมันไม่มีอะไรจะทำนะครับเราจะเข้ามาทำไมเนี่ยตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไมโครโฟนนะครับไม้ใหม่นะครับกลายเป็นไม้ <laughs> ใหม่เลยนะครับไม้ใหม่ไม้ใหม่นะครับก็เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับนะก็เป็นเกมในแนวต้องไปช่วยชีวิตคนนะครับนะก็ มีทั้งหมด3เลเวลนะ easy medium นะครับแล้วก็ hard นะ big corporation นะ small business นะตึกธุรกิจเล็กๆโง่ๆนะครับนะเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถ้ามันเปลี่ยนไปหรือยังไงก็ตามนั้นนะครับนะว่าเพราะว่าไมค์นี้ค่อนข้างที่จะมันมีเซ็นเซอร์ค่อนข้างดีครับนะมันเซ็นเซอร์ไว้นะครับมันเป็น18บวกนะครับนะฉีดแม่ง ฉีดไฟกระจายนะครับเพราะว่าไมค์เก่าเนี่ยไมค์เก่าแล้วมัน เดี๋ยว มันไฟวิ่งได้ยังไงคิดว่าแน่คุณแม่ขอร้องนะครับฉีดดับไฟ เติมน้ำ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว สรุปกูนี่ลงมาได้ยังไงนะครับ นะก็เสียง <laughs> เลยป้าย เสียงมันอาจจะเปลี่ยนนะครับนะถ้า มันเพราะว่าไมค์เก่าเนี่ยมันถูกนะครับอันนี้ไมค์ราคาแพงไมค์ราคาแพงไมค์ราคาแพง เดี๋ยวไมโครโฟน เดี๋ยว เป็นแค่ไฟอย่าทำ ฉีดดับเพลิง ฮึจะ ดับเพลิงเลยเปิดประตู ฮึ ทางหมดฉีดแม่งตอนนี้แหละ แรงดันน้ำ ระบบไฮดรอลิกฮึจะ เฮ้ยคนช่วยคนช่วยเด็กน้อยก่อนนะครับเด็กน้อยคือสิ่งสำคัญนะครับไป นะ <laughs> นะนี่ พอบ้านพี่มึงช่วยคน คนอยู่ในตึกไหม้แบบนี้เหรอนะแทนที่แม่งแบบ ลงไปแล้วแม่งจะรอดกูว่าลงไปแล้วแม่งตายห่าก่อนแน่ๆเลย ฉีดฉีดฉีด ฮึจะ ฮึจุด โอ้โห นี่มัน <laughs> กี่เลเวลวะเนี่ยมีคนจะตายแล้ว ฮึจะเฮ้ยเด็ด Game over ยังไม่ทันหันเลย ให้ใส่ชื่อด้วย เจมี่คาแรคเกอร์ ตัว A หายจ้างหัวแม่มันนะครับ มีคนมีเจมี่อันอื่นนะสงสัยแบงค์มาเล่นไว้แน่ๆเลยนะคะแนนมัน3 มัน 3นะครับอ่อนหัดนะครับ เอาใหม่เรามาเล่นเกมนี้เนี่ยจริงๆก็อยาก cast เกมที่มันใหญ่ๆอยู่นะครับแต่ว่าเราจะมาทดสอบไมค์ก่อนนะครับว่ามันไมค์มันโอเคไหมนะครับเสียงมันจะใส่นี่เสียงมันจะใส่หรือเปล่าเป็นเสียงอีสาน มานี่ <laughs> อุ้มสู่ความเบื้องว้าง สู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น <laughs> ช่วยชีวิตคนนะครับโอ้โหเพลงมันยังเลย มันต้องถอด มานี่กูเห็นว่าแวบแวบ ไป ติดหาพี่ติดหาพี่ ไอ้เหี้ยนี่ไฟวิ่งวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ เกตไอ้หลอดแดงๆข้างล่างของเรานี่คือพลังชีวิตนะถ้าพลังชีวิตเต็มเนี่ย เอ้ยถ้าสีแดงเต็มเนี่ยมันก็จะเต็มนะครับนะมันก็จะเต็มนะบอกไหม แค่นี้ <laughs> ซวมไหมเอ้ยตรงนี้มี สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้นใครไม่สอดช่วยคนแบบนี้ประตูกระเด็น ช่วงนี้ยิ่งไม่มีอารมณ์แคสเกมอยู่แบบสอบนู่นสอบนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ โอเคโอเคน้ำสำรองหมดยังวะเนี่ยหมดแล้วนี่ว่ะ ขึ้นไปชั้น2 <laughs> Work buddy โอเคผ่านไปดันสองดันสอง ฉีด ฉีดน่าสะบัด เพลง เกมนี้มันเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ มาฉีดคนฉีดคน มานี่ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยลอง ออกไปหาพ่อมึงไปนะครับได้เจอได้เยี่ยมพ่อมึงแล้วพ่อยมพบาลนะครับ ไม่ใช่พ่อธรรมดาเลยพ่อยมพบาลฉีดฉีดทิ้ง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 ไหนวะไม่เห็นมีคนเลย นี่มาหาพี่เฮ้ยเดี๋ยว ล่วง ตึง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 หลุดประจำ โอ้โหแล้วอย่างนี้จะไปยังไงวะเนี่ย ชาติไหนไม่จะถึง ดับไฟ ต้องค่อยๆฉีดด้วยนะ ไฟมันร้อนแรงใครเป็นคนมีไฟคนมีไฟ มาทางนี้มาทางนี้นะ เฮ้อ อึบไป อ๋อ game over ชื่ออะไรกันชื่ออะไรกันแล้วแต่ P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  มึงนะครับโอ้โหคะแนน 7,400 เดี๋ยวมันจะอดใจไม่ไหวเลยที่จะ ลองมาเล่นระดับ hard ไหนโอ้ย มีไฟแบบใหม่นะ อูมาเป็นผู้แตก มาเอาไอ้เหี้ยคนวิ่งไฟดัน ดัน ไอ้เหี้ยแม่งไฟไหม้ มานี่มานี่ ไปเยี่ยมยมพบาลพ่อมึง โยมท่านโยมท่านโยมนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหม มา ไอ้เหี้ยผีภูเขาไฟเหี้ยผีไฟนรก หายสับสูญเกมมันไม่มีอะไรเลย ฉีดเอ้ยตรงนี้มีคน ขอความช่วยเหลือครับมาแล้วมาแล้ว มาอย่างเร่งด่วนมาทางนี้ลูก ไป ไปเลย สู่ความเวิ้งว้างมานี่ เพลงนี้จังหวะไม่เอาอะไรเลยเฮ้ยมีผีกองกอยด้วยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยมันยมทูต เป็น โยนคนแม่ง โยนแม่งทะลุไปนู่นเลย ไป โอเคครับพอจังหวะนี้แล้วก็ เดี๋ยวนะไอผีกองกอยมันไปไหนละ กลัวแม่งเอ้ยเดี๋ยวนี่ไฟติดมาไงเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว เกือบล่วงไปแก มัน โอเคครับ โยนทะลุไฟมาก็ได้ได้ก็ไม่บอก ได้ก็ไม่บอกได้ก็ไม่บอกโอเคครับ เฮีย ไฟมันหูไฟมันไหม้จนแบบ ไม่เหลือซากแล้วเราต้องรีบขึ้น Game over ได้ 3,100 โอเค for clear 0เกมแม่งไม่มีอะไรเลย โอเคครับเราจะให้คะแนนเกมนี้โดย <laughs> ที่เราจะตั้งชื่อโดยการตั้งชื่อเปลี่ยนเป็นคะแนนนะครับ คุย KUY โอเคโห3โนเกีย3110นะถ้าเป็น3310นี่จะอดทนมากนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเราก็ขอจบการแคสเกมไร้สาระนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถือว่าคลิปนี้เนี่ยผมมาลองไมค์นะครับมาลองเสียงว่ามันเป็นยังไงนะเพราะยังไม่ได้ test เสียงตัวเองเลยว่าเสียงมันเป็นยังไงนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับนะติดตามกันว่าจะมีโปรเจกต์อะไรขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับส่วนคลิปตลกฮาๆเนี่ยมันเข้า YouTube ยากนะครับดู YouTube ไม่ได้เลยนะครับมันอัพคลิปได้แต่มันดูไม่ได้ครับเข้าใจไหมครับนะโอเคครับบายครับผม
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my charity? If our